สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
รู้เรื่อง
เรื่องเงินเรื่องง้ายง่ายนะคะ
ง่ายง่าย
อย่างที่ตอนนี้คำถามเยอะแยะเลยเศรษฐกิจเป็นอย่างนี้แล้วยังไงดี
ใช่ค่ะ นั่นน่ะสิพี่ก้อย
คำถามต่อมาคือ
พี่ก้อย พูดแต่บอกให้เก็บเงิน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 เศรษฐกิจไม่ดี แต่มันเก็บยังไง เราก็เก็บแล้วนะ แต่ว่าพอยังไม่สิ้นเดือนเลยกลางเดือนเนี่ยเครียดละ
เรียบร้อย
เก็บยังไงพี่ก้อย
ค่ะ
รู้เรื่องรู้เรื่องรู้เรื่องกันทุกเรื่องง่าย
เก็บเงินยังไงพี่ก้อย จะได้ไปขอสาวนะฮะ
โอเค วินัยอันดับแรกนะคำว่าวินัยก่อนเลยนะแต่ว่าวินัยของเราเนี่ยเราจะเก็บอย่างไรบางคนบอกก็เก็บมาเก็บอะแต่เก็บยังไงล่ะเราก็จะมีว่า
ค่ะ อืม อา
วินัยในการเก็บเงินการออมเรารู้แหละทีนี้เรามาบอกว่างั้นเก็บที่ไหน
ใช
เก็บ่เพื่ออะไรเนาะ
อืม
อันดับแรกก็บอกว่า เอากระปุกอะเราเรียกว่าเงินใส่กระปุกไว้กระปุกไว้นะ 4-5 กระปุกแล้วแต่ความ
อืม
เขาเรียกอะไรนะความต้องการหรือแล้วแต่จุดประสงค์ของแต่ละคน บางคนมีแค่2กระปุกพอตัวเองกับแฟน
อืม อืม อืม
บางคนมี3กระปุกตัวเองแฟนลูกบางคนมี4กระปุกตัวเองแฟนลูก เกษียณ
กระปุกนี่กระปุกจริงเหรอเอามาตั้งกระปุกจริงเลยเหรอ
กระปุกจริงก็ได้หรือบัญชีก็ได้
บัญชีธนาคาร
สมมุติว่าบัญชีธนาคารเดี๋ยวนี้ก็จะมีเขียนว่าให้เราใส่เองเนาะว่า ใส่โน้ตเองว่าบัญชีนี้เพื่ออะไรบัญชีนี้เพื่อกล่องครอบครัว บัญชีนี้เพื่อกล่องความฝันบัญชีนี้เพื่อกล่องของการศึกษาลูกอันนี้กล่องเพื่อการเกษียณอายุ
อืม
เพราะอย่างอายุรุ่นเราเนี่ยใกล้เกษียณแล้วเรากล่องนี้เต็มยัง
หรือ ใช่ไหม หรือสมุดบัญชีที่ไปเปิด
ใช่
ธนาคารหนึ่งเราเปิดหลายเล่มก็ได้
ได้
แล้วก็ เอากระดาษเนี่ยค่ะ อันนี้ทำนะเขียนเลยว่าเล่มเนี้ยสาขาเนี้ยเอาไว้เป็นเรียนสมมติ
ใช่
เรียนของลูก อีกอันนึง
เอามีลูกแล้วเหรอ
แน่นอน <laughs> ลูกชาวบ้านแล้วก็กระปุกความฝัน ไปเที่ยวไหว้พระที่ต่างจังหวัดอะไรก็ว่าไป
ใช่
ก็คือนี่ก็คือความว่ากระปุก
ใช่ ใช่แต่ว่าคำว่ากระปุกก็หมายถึงว่าสมมุติถ้าแบบเราเป็นชาวบ้านอย่างเงี้ยเราไม่ได้แบบไปเปิดบัญชีไม่ชอบเข้าธนาคารเราก็กระปุกจริงๆเลยแหละกระปุกลูกหมูนี่แหละมาเลยวางเลยแล้วก็ติดป้ายไว้ว่าอันนี้เพื่อค่าใช้จ่ายจำเป็นอันนี้เพื่อการศึกษาลูกอันนี้เพื่อการเกษียณอันนี้กล่องความฝันอันนี้เรื่องกล่องฉุกเฉินอะไรเงี้ย
โอเค ทำไมต้องแบ่งอะพี่ก้อย
อันนี้ เพราะว่าถ้าเราแบ่งเราจะได้รู้ว่ากล่องไหนเราแตะได้กล่องไหนเราแตะไม่ได้กล่องไหนเราเอามาใช้ยามที่เราแบบอุ๊ย เราไม่มีเงินแล้วเราฉุกเฉินแล้วเราเกิดเหตุที่ไม่คาดฝันและกล่องไหนที่เราสามารถจะทุบมันแล้วเอามาใช้ได้เลยแต่กล่องไหนห้ามแตะไปนั้นค่ะแตะแล้วเกิด
อา โอเค งั้น ไล่มาทีละกล่องเลยพี่ก้อย
กล่องแรกเลย ค่ะน้ำค่ะไฟค่ะบ้านค่ะรถค่าอาหารพวกนี้เรียกว่าค่าใช้จ่ายจำเป็น
อืม อืม
ต้องมีแน่ๆนะคะคือออมไว้เพื่อถ้าสมมุติว่าไอ้สิ่งที่เรายังไม่ได้ออมสมมติเราได้เงินมา100บาทใช่ไหมเราเก็บ25บาทเราบอกไอ้75บาทเราใช้ความจำเป็นแล้วแหละแต่บังเอิญมันมีแบบ ฉุกเฉินขึ้นมา อยู่ดีๆไฟก็ขึ้นค่าไฟขึ้นซึ่งเราไม่รู้ขึ้นเมื่อไหร่ลดเมื่อไหร่เราไม่รู้เนาะหรือว่าวันนี้เราจะต้องแบบเปลี่ยนการเดินทางไปทำงานไกลขึ้นมันก็คือค่าใช้จ่ายที่จำเป็นนั่นแหละเพราะฉะนั้นเนี่ยกล่องนี้เลยจำเป็นว่าก็ยังจะต้องเก็บเงินเข้าไปหน่อย นะกล่องแรกคือกล่องค่าใช้จ่ายจำเป็นที่ไม่ควรจะไปแตะต้องมัน
มุด100 บาทเนี่ยใส่กล่องไอ้จำเป็นกล่องแรกนี่เท่าไหร่พี่ก้อย
อย่างที่ก้อยบอกนะ
อืม
เราจะรู้ว่าใส่เท่าไหร่เราต้องรู้ก่อนว่าเราอ่ะมีรายรับรายจ่ายเท่าไหร่
ประจำ
ประจำทุกวันนี้ถามพี่จูก่อนพี่จูมีเขียนไหมว่ารายรับฉันเท่านี้รายจ่ายเท่านี้ทำไหม
ทำบ้างไม่ทำบ้าง
ถ้าไม่ทำทำบ้างไม่ทำบ้างจะไม่รู้เลยว่าเราต้องใส่กล่องเท่าไหร่
อันนี้จริง
ใช่มันต้องรู้เลยว่าเฮ้ยวันนี้รายจ่ายจำเป็นของเราแต่ละเดือนเท่าไหร่ถ้าสมมติจูบอกว่ารายจ่ายแต่ละเดือนของเรา70 บาทสมมติ70 บาทนะเพราะนั้นได้เงินมา100นะ
มันคนหรือเปล่า
ไม่อีก25นะเก็บเลยนะ
<chuckles>
70 บาทนี่ดูหนังฟังเพลง
อา
อะไรอย่างงี้เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องรู้ก่อนว่ารายจ่ายเท่าไหร่ถึงจะรู้ว่าแต่ละกล่องเท่าไหร่
อืม โอเค
แต่ถ้าถามก้อยนะกล่องความจำเป็นเนี่ยเพราะว่าเรามีเงิน75ใช้บาทใช้อยู่แล้วเพราะนั้นก็ใส่ประมาณสัก5
อืม
บาทพอ
ไม่ต้องถึง25 บาท
ไม่ต้องถึงบาทเพราะว่ามันมีอีกหลายกล่องที่เราต้องใส่
100 5 บาท ไว้
ใส่กล่องที่แบบค่าใช้จ่ายจำเป็น
จำเป็นพอสิ้นเดือนเราก็อาจจะเอาไปจ่ายค่าน้ำค่าไฟอย่างที่ก้องว่าโอเคประจำ
ที่มันไม่พอเนาะเพราะว่ามันยังมี 75 บาทที่พี่จูเอาไปใช้นู่นใช้นี่นะ
เดี๋ยวว่ากันเอากล่องแรกก่อนกล่องแรกก่อน
กล่องแรกก่อนนะ 5 บาท
ชัดเจนแล้วสิ้นเดือนปุ๊บเราอาจจะมีเงินรวมทั้งหมด 2,000 บาทเอาไปจ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าข้าวค่าข้าวสาร
ถูก ที่มันเป็นค่าใช้จ่ายจำเป็น
อ่ะกล่องหนึ่งจบ
อ่ะกล่องหนึ่งกล่อง2นะคะที่ก้อยจะแนะนำเลยเนี่ยอยากให้เป็นกล่องเพื่อการเกษียณอายุได้ไหม
อืม
ทุกวันนี้ คนที่เกษียณอายุแล้วเงินไม่พอเนี่ยเยอะมากนะ แล้วก็จะมานั่งเศร้าว่าประกันสังคมก็ได้น้อยอะไรนะบัตรสวัสดิการอะไรทั้งหลายแหละที่เรากำลังเป็นข่าวกันอยู่เนี่ยมันไม่พอ
อืม
เพราะฉะนั้นเราอยากจะเป็นคนแก่ที่ไม่พึ่งพาใครและไม่เป็นภาระให้ใครก็ต้องมีกล่องเพื่อการเกษียณอายุ อันนี้
ห้ามแตะเลยไหมกล่องนี้
ห้ามแตะก็ว่าถ้าแตะเนี่ยมันจะทำให้ตอนแก่เราจะลำบากไง กล่องเนี้ยก็คิดว่านะถ้าเป็นไปได้ใส่ไปเลย10 บาท เพราะตอนแก่คุณรู้ไหมค่าใช้จ่ายอะไรมากขึ้น
อืม ป่วย
ป่วยแล้วสมมุติเรามีสวัสดิการอะไรเต็มไปหมดเลยอ่ะมันอาจจะไม่พอก็ได้
อืม
หรือถ้ามันพอมันอาจจะทำให้แบบเราหายช้าก็ได้
โอ้โฮแต่มันอีกนานนะกว่าเราจะแก่แล้วเราจะเก็บไปไหวไหม
แต่สำหรับเราแป๊บเดียวแล้วล่ะ
ไม่สิถาม <chuckles> แล้วก็ถ้าเกิดเราทำ รายได้รายวันวันละ 300 500
อืม อืม
เราก็กำเก็บไว้เหมือนกันถูกไหม
อืม
รายวันหรือรายเดือนถ้าอย่างงั้น
รายวันเลยคือก็กำลังจะบอกว่าถ้าคุณมีรายได้รายวันก็เก็บรายวันถ้ามีรายเดือนก็เก็บรายเดือนเมื่อไหร่ก็ตามได้รายได้เก็บ
อืม อืม
หรือเราอาจจะมีแบบโบนัสช่วงนี้เนาะมีคนได้โบนัสได้ค่าคอมมิชชั่นได้ปุ๊บเก็บปั๊บไม่ต้องบอกว่ารายวันรายเดือนรายปีได้ปุ๊บเก็บปั๊บ
อะโอเคกล่อง 2
กล่องเกษียณอายุนะกล่องที่3ก็บอกว่าอยากจะให้พวกเรามีความฝันอยู่ได้ด้วยความฝันเนาะอยากซื้ออะไรอยากได้อะไรอยากจะไปเที่ยวที่ไหน อยากจะพาแฟนอย่างเงี้ยอยากจะขอสาว
อืม
เก็บกล่องนี้หน่อยนึง
สาวก็รอแล้วรออีกเพราะคุณไม่เคยเก็บกล่อง3
รอแล้วรออีก ถูกกล่องนี้มีอยู่บาทเดียวตลอดเวลาไม่ได้นะเพราะฉะนั้น
อา หรือบางคนก็อยากฝันว่าอยากพาพ่อแม่ไปเที่ยว
ใช่
ทะเล
อืม
เชียงใหม่อะไรอย่างเงี้ยพี่ก้อยก็ต้องใส่กระปุกนี้
นะ ค่ะ ใช่ก็ต้องใส่กระปุกนี้ซึ่งถามว่ามันจะต้องเท่ากันไหมก็มองว่าความฝันแต่ละคนไม่เท่ากันบางคนความสุขคืออยู่ที่บ้าน
อืม อืม อืม
บางคนความสุขคือฉันทำมาหากินฉันนอนไม่ต้องมีความฝันอะไรก็ใส่นิดหน่อยพอเผื่ออยากได้เสื้อตัวใหม่
อ๋อ
รองเท้า คู่ใหม่อะไรเงี้ยอยาก
อยากได้ที่ดินผืนใหม่ได้ไหม
ได้อันนั้นก็เก็บเยอะหน่อย
ก็ความฝัน
ก็ได้หมดทุกอย่างความฝันไม่ได้มีขีดจำกัดก็อยากจะให้เก็บก้อนนี้ไว้ก็อาจจะเมื่อกี้เรามี25บาทใช่ไหม5บาท10บาทแล้วก็อาจจะ3บาทก็ได้
อันนี้แค่3บาทเองเหรอ
3 บาทอ้าวแล้วแต่ความฝันแต่ถ้าความฝันเราใหญ่เราอยากได้ของชิ้นใหญ่ก็ใส่10บาทแล้วเกษียณอายุน้อยหน่อยแล้วแต่ไอ้กล่องพวกนี้แล้วแต่เราจัดสรรเอง
ความฝันอ๋อ ก็คือว่าเพราะฉะนั้นก็คือ เลือกความฝันแล้วก็อย่าไปเขาเรียกอะไรนะไขว้เขววอกแวก
ใช่ อย่าวอกแวกใช่ใช่ใช่ตั้งเป้าให้ตั้งเป้าให้เขาเรียกอะไรนะ
ระหว่างทาง
ตั้งเป้าแบบชาญฉลาด
อา
เอาแบบเนี้ยฉันจะเอาแบบเนี้ยภายในกี่ปีก็ว่ากันไปเอาให้มันชัดๆแล้วเขียนไว้เลยค่ะ
ค่ะ3 กระปุกแล้ว
นะ 3กระปุกแล้วนะสำหรับก็อีกกระปุกนึงเนี่ยก็อยากจะให้เป็นเหมือนกับ ฉุกเฉินจริงๆ กล่องฉุกเฉินเพราะเราไม่รู้คำว่าฉุกเฉินคือไม่ได้วางแผนล่วงหน้าเลยแต่ต้องใช้เงินจริงๆเช่นสมมติเราบอกว่าเรามีค่ารักษาพยาบาลแล้วเรามีนู่นมีนี่ปรากฏว่าคนที่เรารักเกิดเจ็บป่วยกระทันหันแล้วเขาก็ไม่มีค่ารักษา
อ๋อ ค่ะ อืม
ที่พอไอ้กล่องฉุกเฉินเนี่ยสามารถที่จะช่วยได้
เพราะไม่งั้นเนี่ยไปเที่ยวหยิบยืมเงินนอกระบบไง
มันก็เป็นหนี้อีกไง
ใช่ไหม
ใช่ไหมเพราะว่าเวลาไปหยิบยืมใครเนี่ยมันก็เป็นดอกเบี้ยขึ้นมาเพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับก้อยๆว่า4กล่องเนี้ยน่าจะเป็นกล่องที่ทำให้เราสร้างวินัยได้
อืม
กล่องพี่จูกล่องมีกล่องเพิ่มไหมหรือว่าเท่านี้ก็เยอะแล้ว
4กล่องนี่ก็เบอร์แล้ว นะคะ
<laughs> กล่องไหนสำคัญสุดก็แล้วแต่
แต่ ใช่ไหมแต่ว่าห้ามลืมเด็ดขาด
ใช่ ห้ามลืมค่ะ
ได้เงินรายวันมาก็ทำแบบนี้กับ4 กล่อง
ใช่ใช่
หรือรายอาทิตย์รายเดือน4 กล่องเนี้ยคุณห้ามแบบ
ก็ทำแบบนี้ ไม่ใส่ก็ได้วะอะไรเงี้ย
เฮ้ย ไม่ใส่นะ
ไม่ได้ไม่ได้ค่ะ
หรือว่างๆทุบกระปุกเอาไปก่อนเกษียณอีกนานไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ จริงๆคนชอบบอกว่าอีกนานเกษียณอายุอีกนานแต่เชื่อไหมก็เจอหลายๆคนนะ อายุจะ60อยู่แล้วอ่ะยังไม่มีเงินในบัญชีสักบาทเดี๋ยวเราจะมาให้ก้อยวางแผนการเงิน
<chuckles>
วางยังไง <laughs> วางยังไงก่อนแล้วถามมีกระปุกไหมไม่มีรายรับรายจ่ายรู้ไหมไม่มี
ไม่มีสักกระปุกเลย
อย่างเงี้ยมันก็ลำบากเวลาเราแก่ตัวไปก็ไม่มีใครเลี้ยงเรา
อืม แล้วทีนี้ไอ้4กระปุกนี้ถ้าเรียงไว้ที่บ้าน
อืม
อาจจะใจอ่อน
อืม
ลูกมาแม่ขอไปมอเตอร์ไซค์ก่อนได้ไหม เราเอาไปซ่อนไหนดีล่ะ
ก็ดู ก้อยว่านะไอ้กล่องฉุกเฉินกับกล่องความฝันน่ะ มันสามารถแตะได้บ้างกล่องความฝันสมมติเราเก็บได้เยอะแล้วแล้วความฝันเราไม่เป็นจริงสักทีก็แตะได้บ้างเพื่อ
อา อา อา
ไม่งั้นก็สร้างอีกกระป๋องอีกกระปุกก็ได้ ความฝันของลูก
อื
มาความฝันของแฟนอะไรเงี้ยแล้วแต่กระปุกที่เราความจำเป็นในแต่ละคนไม่เหมือนกัน
ม อืม โอเคแต่ว่า4กระปุกหลักๆเนี่ยต้องเอาให้อยู่นะคะ
นะ เอาให้อยู่
พี่ก้อยก็เนี่ยแหละค่ะให้ลาภง่ายๆอย่างงี้เองด้วยกระปุกนะคะของพี่ก้อยนะคะ
กระปุกความฝัน
ใช่โอเค
ลาภก็จะมา
สาวก็จะได้
สาวก็จะได้เดี๋ยวเราก็จะร้องเพลงจบ
กระปุกกองเต็มบ้าน
<laughs> ทุบทุบทุบอย่างเดียวไม่ได้นะห้ามทุบซื้อกระปุกที่ทำจากเหล็กแล้วไม่ต้องทุบ
โอเค ใช่
โอเคถ้างั้นวันนี้ก็
โอเคค่ะ ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ